FC ครับ ข่าวใหญ่อีกแล้วครับ โอ้โห หมายจับมันไม่ได้มีแค่ใบเดียวนะครับทุกท่าน ไปกันใหญ่แล้วครับทุกคนครับ โอ้โห นะครับ โอ้โห ทุกท่านครับ หมายจับ มันไม่มาแค่ใบเดียวนะครับ ใหม่ชลวันโพสต์แล้วสิครับนี่ครับ โอ้โห จิกจูข่าวดีข่าวดี บาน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 บาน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 อ่ะ FC ครับล่าสุดนะครับใหม่ชลวันนะครับได้ออกมาโพสต์นะครับทุกท่านครับ หมายจับบานจะไม่มีใบเดียว หมายใบต่อไปกำลังจะเดินทาง อีกหนึ่งจังหวัดเตรียมรอรับจักรู ว้าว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  ว้าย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  เราจะต่อวีซ่าให้บานเยอะๆ เพราะเราเป็น FC ตัวจริงของบาน ส่วนขั้นตอนต่อไปเราจะให้ดูว่าเล่นสุดซอย เขาทำกันแบบไหน รอชม และไม่สนด้วยว่าบานจะกลับหรือไม่กลับไทย เรามีวิธีของเราที่จะเล่นงานคนที่ชั่ว สารเลวแบบบานให้สะสมกับที่บานทำไว้กับคนอื่น เราคือเงาที่บานไม่รู้ตัวตน แต่เราเป็นเงาที่ติดตามหลอกหลอนยานไปจนยานตุย ยานบอกจะจับฉันให้ได้ ถ้าคุณแน่จริง เราจะบอกยานว่า เราไม่จำเป็นต้องไปจับบานเลย แต่เราจะทำดังนี้โอ้โหภาษาอังกฤษด้วยกูหัวจะปวดไปอ่านกันตัวเองในช่องใหม่ชลวัน เราจะทำให้คุณเจ็บปวดมากกว่านี้แน่นอน เราสามารถทำได้ดีด้วย เตรียมรอรับความเจ็บปวดจากกรรมที่บานกระทำไว้ต่อคนอื่น โอ้โหสำนักงานตำรวจแห่งชาติรายงานประจำวันเกี่ยวกับคดี นะครับ มาสปอ.มาพบเพื่อแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีกับนางสาวเพ็ญอังคารสุวรรณภูมิ ในข้อหาพรบคอมมาตรา 14 ผู้แจ้งความว่า นางสาวเพ็ญอังคารสุวรรณภูมิ ตัดต่อการ นะ ชื่อช่องยูทูบว่าบุหลันบรรลัยลิงหรือบานตลาดไทย เผยแพร่คลิปวิดีโอดังกล่าวเป็นเหตุให้ผู้แจ้งได้รับความเสียหาย ผู้แจ้งจึงมาแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีจนถึงที่สุด เหตุเกิดเมื่อจุดๆได้รับแจ้งความร้องทุกข์ไว้แล้ว และจะดำเนินการสอบสวนต่อไป เอกสารฉบับนี้แสดงว่าจุดๆได้รับความแจ้งความของท่านไว้แล้วติดต่อพนักงานสอบสวน ดอนแล้วล่ะของแท้ไม่พูดเยอะ ของแท้ เข้าใจปะ นี่แป้งดูไว้แป้งดูไว้ ของแท้ไม่พูดเยอะ ไหนสิครับโอ้โห ทำไมถึงทำกับยานได้ ทำไมไปทำกับเขาขนาดนี้เป็นมันไปทำกับนมบานขนาดนี้บานเอ้ยชีวิต ป้าบานนะครับเขาจะต่อวีซ่าให้ป้าบานเอาไงเนี่ยป้าบานหมายจับที่2กำลังจะออกป้าบาน บานไม่ได้มีหมายจับใบเดียวก็แสดงว่ามี2ใบโอ้โหป้าบานครับ ป้าบาน ทำไมถึงทำกับบานขนาดนี้ผมก็ร้องไห้เลย ทำไมจระเข้ใจร้ายกับบานขนาดนี้ไม่รักบานแล้วเหรอ จระเข้ทำไมใจดำกับบานขนาดนี้ บานไปทำอะไรให้จระเข้ให้เจ็บช้ำน้ำใจขนาดนี้ จระเข้ทำไมใจร้ายกับบานทำกับบานได้ลงคอ บานไม่เคยคิดเลยว่าจระเข้จะทำกับบานขนาดนี้ ขอให้บานโชคดี สำลีแปะหัว จุ๊บจุ๊บแล้วอย่างนี้จะได้กลับไทยไหมล่ะ10 ปีอีก10 ปีเป็น20 ปีจนหมดอายุฟาร์มก็ประมาณ10 ปีหน่อยๆ หลังจากที่หมายแรกออกไปแล้วต่อวีซ่าให้ จระเข้ใจร้ายทำไมไปต่อวีซ่าให้ไม่เรียกเก็บตังค์เหรอจระเข้ จระเข้เธอใจร้ายมากเลยทำไมจระเข้ทำแบบนี้กับป้าบานะแล้วอย่างนี้เขาได้กลับมาบ้านเห็นพ่อเห็นแม่เขาไหมล่ะ แค่ทุกวันนี้เขายังไม่กลับเลยสงกรานต์ปีมุ่งปีใหม่เขาก็ไม่ได้กลับมาแล้วจระเข้ไปทำอย่างนี้กับเขาได้ยังไง จระเข้ทำได้ยังไงจระเข้ใจดำ <laughs> เฮ้ย FC ครับ อ้าวผมโคตรสะใจเลย ใครสะใจยกมือขึ้น ใครสะใจยกมือขึ้นครับ ใครสะใจยกมือขึ้นครับ ผมบอกแล้วนะครับว่า อย่า เล่นกับระบบของจระเข้เขา ผมเตือนแล้วไงไม่ใช่ผมไม่เตือน ผมก็เตือนว่าอย่าเล่นกับระบบจระเข้ จระเข้เขามีระบบเข้าใจปะในเมื่อคุณอยากเล่นกับระบบ คุณต้องรับกับระบบให้ได้ แค่นั้น มันเป็นเพียงแค่ระบบ เข้าใจปะ ในเมื่อคุณต้องการเล่นกับระบบจระเข้จัดให้ได้ไง เดี๋ยวอย่ามาร้องขอชีวิตจระเข้นะจระเข้เขาไม่ให้อภัยนะ อย่ามาร้องขอชีวิตจระเข้นะ พูดไปเลยนะ นะป้าบาน อย่ามาร้องขอชีวิตกับจระเข้ล่ะ โคตรสะใจเลยสิครับนี่นะครับ กรรมใดใครก็ กรรมนั้นมันตามสนองไปแล้วป้าบาน ขอให้ป้าบานโชคดี นะ ขอให้ป้าบานโชคดี หมายหนึ่งยังไม่จบเลย นะ ป้าบานครับ ป้าบานเอาไงต่อไปชีวิต ป้าบานตอบสิ ฮะป้าบาน ป้าบานเอาไงต่อชีวิต ป้าบานบอกผมสิ โคตรดีใจเลยสิครับผมโคตรดีใจเลยแล้วผมแม่งโคตรสะใจด้วย นะ บอกเลยว่าผมโคตรสะใจเลยที่ มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น นะครับ ขอให้ป้าบานโชคดีแล้วกัน ทำอะไรไว้กับคนอื่นเขาอะ เวรกรรมมันมีจริงป้าบาน นะ หมายจับใบที่2กำลังตามไปครับ โอ้ยกู ไม่รู้จะหัวเราะเป็นภาษาอะไรดีครับพี่น้องประชาชนทั้งหลาย นะเอานะป้าบานนะโชคดีนะ บ๊ายบาย